เอวังเมสุตังเอกังสัมยังพระเขาวาภารานสิยังวิหารติอิสิปตะเนเมกะทาเยตาตระโคพระเขาวาปัจวาคีเยพิคุอามันเตสิเทเวเมพิขเวอันตาปะปชิเตนันเสวิตาพายโยจายังกาม สุกามสุขัะลิกาโนโยโคหิโนคัมโมโปทุจิโคอนาริโยอนัธสานหิตโโยจายังอาตะกิลมาทานโยโคตุโคอนาริโยอนัธสานหิตโตเอติเตเบขเวโพอันเตอนุปคัมมามาชิมาปฏิปทาน ตาตถาคเตนะอภิสามพุทธาจกคุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญายสามพุทายะนิพานายสังวาตติกตมมาจะสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตาถาคเตนะอภิสามพุทธาจกคุกรณียานกรณีอุปสมัย ยาภินยายาสัมโพทายนิพานยาสัมวาตติอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโกเสยทิทังสัมมาทิฏิสัมมาสังกโปูสัมมาวาจาสัมมากรรมตัวสัมมาอาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัม สมาสมาที่ายังโคสาภิขเวมาจิมาปฏิปทาตถาคเตนะภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญายาสามพทธายเนปานายญาสังวาตติทางโคปนภิขเวทุขังอริยสัจจชาติปิทุ คาชราปิทูขามรณังปิทูคาโสกะปริเทวะทูกขโทมนาสุปายาสาปิทูคาปิเยหิสามประโยโคทโโคปิเยหิเวียประโยโคทุกโยยามปิชังนลาพติตามปิทูคาสางขิเตณปันจุปาทานาขันธาทูคา อีทางโคปนภิขเวทุขสมุทัยโยอริยศาสตร์จังยายังตันหาโปโนภวิกานันธิราคสหคตาตาตรตาตระาพินันทินนเสยธิทางกามตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอีทางโคปนภิกขเวทุขนิโรธโทอริยศาสตร์ จังโยตัสยาวตันหายาสีสวิราคันิโรตโทจาโคปติณิสะโคมติอาณาลโยอิทังโคปนาภิขเวทุคขนิโรทคามินีปฏิปัาอริยสัจจายเมวะอริโยอาทางคิโกมาโคเสยัทิทางสัมมาทิทิสั สัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากรรมันโตสัมมาอาชิวสัมมาวายมสัมมาสติสัมมาสมาธิทังทุขาอริยสัจจันติเมีพิขเวปุพอนนโนสุตเตสุธรรมมสุจากขุงอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญา อุทธปาธิเวชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขังอริยสัจจังปาริญเยยยันติเมพิขเวปุพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากขงอุทปาธิญาณอุทปาธิปัญญาอุทปาทิววชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาทิตัง โอปานิทังทุคังอริยสัจจังปริญญาตันติเมียเขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทธปาทิญานังอุทปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชาอุทธปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังตุขสมุทโยอริยสัจจัณติเมียเพีขเวปุเพ อปนนุสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขสมุทโยหริยสัจจังปหาตาพันติเมียพิเวปุเอ็นโนุสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทปา อุทปาิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปานิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหินันติเมียพิขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจากุงอุทธปาธิยานังอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิวิชา อุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิธังทุกขนิโรโธอริยสัจันติเมียพิขเวปุพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจักภูอุทธปาธิญาณอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิเวชาอุทธปาธิอาโลโกอุทธปาธิตังโคปานิธังทุกขนิโรโธอริยสั สัจสาชิกาตาพันติเมเพียขวเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทธปาทิญาณงอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลกโกอ,อุทธปาทิตังโคปนิทังทุขนิโรธทอ,อริยาสัจจสาชิกตันติเมเพียขวเวปุภเพอน นโนสุเตสุธรรมเมสุจัคุงอุทธปา,าทิยานังอุทธปา,าทิปัญญาอุทธปา,าทิเวชชาอุทธปา,าทิอาโลโก อุทธปาธิธีทางทุกขนิโรธคามิเนียปฏิปทาอริยสัจจติเมพีขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจัคภงอุทปาทิยานังอุทปาธิปัญญาอุทปาธิเวชชาอุทธปาธิอาโลณ อุทปาทิตังโคปนิทังทุขนิโรธทฆามิเนปฏิปทาอริยสัจพจาเวตาพันติเมียเพียเขเวปูเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิญาณุทปาทิปัญญาอุทปาทิววชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุ ขนิโรธทคามิเนปฏิปทาอริยสัจจวิตันติเมผิขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจัคุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิยาว่ากี่วันจะเมพิขเวอเมสุจตุสุอริยสัจเจ สุเอวันติปริวตังทวาทสากาลังยถาภูตังยานธาสนังนสุวิสุทังอโหสิเนวตาวาหังพิขเวสเทวาเกโลเกสมารเกสพระมะเกสาสมานพระมณิยาปชัยยะสเทวมโนตายอโนตารังสัมมาสัมโพธิงอภิษ ามพุทโธปัญจัญญาส เอวังเมสุตังเอกังสัมยังพระเขาวาภารานสิยังวิหารติอิสิปตะเนเมกะทาเยตาตระโคพระเขาวาปัญจวัคิเยติคูอามันเตศิทเวเมพีขเวอันตาปะปชิเตนันเสวิตาพายโยจายังกาม สุกามสุขะลิกาโนโยโคหิโนคัมโมโปตุชนิโคอนาริโยอนาตสานหิตโตโยจายังอาตะกิรมาธานโยโคตทุโคอนาริโยอนาตสานหิตโตเอติเตเกขเวุโคอันเตอนนปคัมมามาชิมาปฏิปัาน ตาตาทาคเตนะอภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมายาภิญญาญาสามพุทธายเนปพานายสังวาตติกตตม่าจะสาภิกขเวมาจิมาปฏิปทาตาตาคเตนะอภิสามพุทธาจาคุกรณียานกรณีอุปสมัย ยาภินยายาสัมโพทายนิพานยาสัมวาตติอายเมวะอริโยอาทังคิโกมาโกเสยทิทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกับปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชิวสัมมาว โมสัมมาสติสัมมาสมาที่อายังโคสาพีขเวมะจิมาปฏิปทาตถาคเตนะอภิสามพุทธาจากขุกรณียานกรณีอุปสมมายอภิญญาญสัมพทธายณีภานายสังวาตติทางโคปนาพีขเวทุขังอริยสั จังชาติปิทุขาชราปิทุขามรระังปิทุขาโสกปริเทวะทุขาทมนาสุปายาสาปิทุขาปิเยหิสามประโยโคทูโคปิเยหิเวียประโยโคตูโคยํมปิชังนลพติตามปิทุขาสังขิเตรนะปันจจปาทา นาขันธาทุขาอีทางโคปนาปกขเวทุขสมุทโยอริยสัจจยาัาตันหาโปโนภวิกานันทิราคสหคตาตาตระตาตระพินันทินนเสยทิทางกามตันหาภาวตันหาวิภวตันหาอีทางโคปนาปกขเวทุขา านิโรธโทอริยสัจจโยตสังเหวตันหายอเสสวิราคานิโรธโทจาโคปตินิสะโคมุติอนาลโยอิทังโคปนาพิขเวทุคานิโรธาคามเนีปฏิปัาอริยสัจจายเมีวะอริโยอาทังคิโกมะโคเสยทิ ทางสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกับปูสัมมาวาจาสัมมากรรมโตสัมมาอาชิวสัมมาวายามสัมมาสติสัมมาสมาธิทางโทขางอริยสัจจันติเมียพขเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากขุงอุทปาธิญาณ อุทธปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาโลโกอุทปาธิตังโคปนิทางทุคังอริยสัจจังปารินเยยยันติเมพิขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาธิญาณังอุททปาธิปัญญาอุทปาธิวิชาอุทปาธิอาลม โกอุทธปาทิตังโคปนิทางทุขังอริยสัจจงปริญญาตันติเมียเขเวกูเพานันโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทธปาทิญาณุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิทางทุขสมุทโยอริยสัจจันติ เมียพิฆเวปุเพอนันโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปาทิญาณังอุททปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุขสมุทโยอริยสัจจังปหาตาพันติเมียพิเวปุภเพอนันโนสุเตสุธรรม เมสุจาคอุทธปาิทิยานังอุทัปปิปัญญาอุทัปปิวิชชาอุทธปปิอาโลโกอุทัปปิตังโขปานิทังทุกขสมุทยโยอริยสัจังปะหินันติเมพิขเวปุเพอนาโนสุเตสุธรรมเมสุจาคอุทธปาิทิยานังอุทธปปิปัญญา อุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุขนิโรธทอริยสัจจันติเมพิขเวปุพอนนโนสุเตสุธรรมเมสุจักภุอุทัปาทิยานังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิเวชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปานิทังทุ ขคณิโรโออริยสัจจงสาชิกตาตันติเมเพียขเวภูเพ,พ,พ,พอนันโนสุตเตสุธรรมเมสุจากุลอุทธปาทิยานอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิวิชชาอุทธปาทิอาโลโกอุทธปาทิตังโคปานิทังกขนิโรโทอริยสัจจงสาชิกตันติเมีย เพียขเวปุเพอนโนสุเตสุธรมเมสุจาคุงอุทธปาทิยานังอุทธปาทิปัญญาอุทธปาทิเวชชาอุทธปาทิอาโลโก อุทธปาธิธิทางทุกขนิโรธทคามิเนปฏิปัาอริยสัจติเมผีขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจากโูอุทธปาธิญาณงอุทธปาธิปัญญาอุทธปาธิเวชชาอุทธปาธิอาโลณ อุทปา,าทิตังโคปนิทังทุขนิโรธท้ามิเนปฏิป,ปทาอริยสัจ,จพาเวตาพันติเมียเพคเวภูเพอน,น,นโนสุเตสุธรรมเมสุจาคุงอุทปา,าทิญาณุทปา,าทิปัญญาอุทปา,าทิววชาอุทปา,าทิอาโลกโกอุทปา,าทิตังโคปนิทังทุ ขานิโรธาขามิเนปฏิปทาอริยสจัจจภาวิตติเมผิขเวปุเพอนโนสุเตสุธรรมเมสุจากคุงอุทปา,าทิญาณุทปา,าทิปัญญาอุทปา,าทิเวชาอุทปา,าทิอาโลโกอุทปา,าทิยาว่ากี่วันจะเมผิขเวอเมสุจะตุสุอริยสัจ สุเอวันติปริวัตังทวะทศกาลังยทาภูตังยานธาสนังนสุวิสุทังอโหสิเนวตาวาหังพิคเวสเทวาเกโลเกสมารเกสพระมเกสาสมานพระมณียาปชัยยสเทวมมนสายานุตรังสัมมาสัมโพทิงอภิษ ามพุทโธปัญจัญญา